สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EASY MATH-TH นะครับ ก็สำหรับ part นี้เราจะมาเรียนกันต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ในแบบฝึกหัดหน้า 89 นะครับ ข้อที่แล้วเราทำข้อ 1 กับข้อ 2 ไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำข้อที่เหลือกันต่อเลยนะครับ ข้อที่ 3 ครับ บริษัทแสงทวีรับเหมาสร้างถนนครับ และสร้างเสร็จไปแล้ว 21 กิโลเมตร ซึ่งคิดเป็น 3/7 ของความยาวถนนที่ต้องสร้างนะครับ บริษัทแห่งนี้ต้องสร้างถนนอีกกี่กิโลเมตรนะครับ จึงจะเสร็จนะครับ อันดับแรกเขียนมาก่อนเลย ถนน บริษัทแสงทวีนะครับ แสงทวีรับสร้างถนนนะครับ ถนนที่เขาต้องสร้างนะครับ มีเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ หน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับ แล้วเขาบอกว่าสร้างเสร็จไปแล้วนะครับ เท่าไหร่ครับ สร้างเสร็จไปแล้ว ตรงนี้ครับ สร้างเสร็จไปแล้วเท่าไหร่ครับ 21 กม.นะครับ เสร็จแล้วครับ ไอ้ 21 กิโลเมตรเนี่ยครับ คิดเป็นเท่าไหร่ครับ 3/7 นั่นเองนะครับ แล้วที่เหลืออีกเท่าไหร่ครับ ที่เหลืออีก 4/7 นะครับ เขาให้หาเท่าไหร่ครับ เขาให้หาอะไรครับ เขาให้หาบริษัทแห่งนี้สร้างถนนอีกกี่กิโลเมตรจึงจะเสร็จ แสดงว่าเขาให้หาตรงนี้ใช่ไหมครับ ว่าอีกเท่าไหร่จึงจะเสร็จใช่ไหมครับ โอเค เสร็จแล้วทำยังไง ทำเหมือนเดิมนะครับ จำได้ไหมครับ ตัวนี้แบ่งเป็น 3 ส่วน ตัวนี้แบ่งเป็น 4 ส่วนนั่นเองนะครับ 3 ส่วนเนี่ย 3 ส่วนเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ 21 กม.ใช่ไหมครับ 3 ส่วนนะครับ เท่ากับ 21 กม.แสดงว่าเราจะหาแค่ทำไมครับ หาแค่ 1 ส่วนใช่ไหมครับ 1 ส่วนเท่านั้นเองนะครับ หาแค่ 1 ส่วนเท่ากับกี่กิโลเมตรครับ 3 ส่วนเท่ากับ 21 แสดงว่า 1 ส่วนเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เอา 21 หารด้วย 3 นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 7 กม.นั่นเองใช่ไหมครับ แสดงว่าอันนี้ 7 ใช่ไหมครับ 7 7 7 7 7 7 ใช่ไหมครับ 7 บวกกัน 3 ครั้งได้ 21 นะครับ แสดงว่าฝั่งนี้ก็ 7 7 7 7 นะครับ ส่วน 1 1 ส่วนก็คือ 7 ใช่ไหมครับ แสดงว่าส่วนที่เหลือเท่ากับเท่าไหร่ครับ ส่วนที่เหลือกี่ส่วนครับ 4 ส่วนนั่นเองใช่ไหมครับ 4 ส่วน 1 ส่วนมันเท่าไหร่ครับ 7 กม.ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น 4 ส่วนจึงเท่ากับ 28 กม.นั่นเองครับ เป็นคำตอบครับ ไม่ยากเลยนะครับน้อง ข้อต่อไป ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 4 เขาบอกว่าเก่งออกกำลังกายเป็นเวลา 3 เดือน น้ำหนัก ลดลงทำให้น้ำหนักตัวลดลง 12 กิโลกรัม ซึ่งคิดเป็น4ส่วน5 4ส่วน25 ของน้ำหนัก ตัวก่อน ออกกำลังกาย หลังจากที่เก่งออกกำลังกายไปแล้ว 3 เดือน เก่งหนักเท่าไหร่ ถ้ายังคิดไม่ออกนะครับ วาดรูปก่อน วาดรูปอะไรดี วาดรูป น้ำหนักตัวใช่ไหม น้ำหนักตัวเนี่ยเขาบอกมาว่าเป็นน้ำหนักตัวก่อนออกกำลังกายนะครับ น้ำหนักตัวก่อนออกกำลังกาย ของน้ำหนักตัวก่อนออกกำลังกายแสดงว่า ความยาวเส้นนี้ทั้งหมดเป็นน้ำหนักนะครับ น้ำหนัก ตัว ใช่ไหมครับ เท่ากับ กี่กิโลกรัมก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่า น้ำหนักตัวลดลงไป 12 กิโล นะครับ น้ำหนักตัวลดไป 12 กิโล คิดเป็น4ส่วน25นะครับ 4ส่วน25 ลดลงไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 12 กิโลกรัมนะครับ 4 ส่วน นะครับ ส่วนอันนี้เหลือเท่าไหร่ครับ น้ำหนักตัวที่เหลือ น้ำหนักตัวที่เหลือแสดงว่าน้ำหนักตัวที่เหลือคือ 21ส่วน25 นั่นเองใช่ไหมครับ เขาให้หาอะไรครับ เขาให้หาหลังจากที่เก่งออกกำลังกายไปแล้ว 3 เดือนหนักเท่าไหร่อ๋อแสดงว่าเขาให้หาตรงนี้นั่นเองนะครับ ใช่ไหมครับเขาให้หาตรงนี้ สีแดง <coughs> ว่าไอ้21ส่วน25เนี่ย คือน้ำหนักกี่กิโลกรัมนั่นเองใช่ไหมครับ ก็คิดเหมือนเดิมเลยครับ เราจะหาแค่1ส่วนก่อนนะครับ 4ส่วนนะครับ4ส่วนมันเท่ากับเท่าไหร่ครับ4ส่วนมันเท่ากับ12กิโลเราจะหาแค่1ส่วนนะครับ แสดงว่า1ส่วนมันเท่ากับเท่าไหร่ครับ12หารด้วย4เท่ากับ3กิโลกรัมแสดงว่า3 3 3 3ใช่ไหมครับ3กิโลกรัมนั่นเองทีนี้ตรงนี้มีกี่ส่วนครับ ตรงนี้มีทั้งหมด21ส่วน นะครับ21ส่วนทีนี้เราหา21ส่วนได้ไหมครับ21ส่วนจะคิดเป็นน้ำหนักเท่าไหร่1ส่วน เท่ากับ1ส่วนเท่ากับ3กิโลแสดงว่า21ส่วน ก็เอา21ไปคูณเท่าไหร่ครับ3ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ63กิโลกรัม เป็นคำตอบนั่นเองครับ ข้อต่อไปกันเลยนะครับ เขาบอกว่าแม่ค้าซื้อส้มมา2ชนิด เป็นสายน้ำผึ้ง4/9ของที่ซื้อมาทั้งหมดและโชกุน45กิโลกรัมแม่ค้าซื้อส้มมาทั้งหมดกี่กิโลกรัม แม่ค้าซื้อมาทั้งหมดกี่กิโลกรัมทั้งหมด เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้กี่กิโลกรัมโจทย์ให้หาใช่ไหมครับ เราซื้อมา2อย่างใช่ไหมครับอย่างแรก คือเท่าไหร่ครับ สายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งเท่าไหร่ครับ4/9ใช่ไหมครับของทั้งหมด นะครับ เสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเป็นโชกุน เป็นเท่าไหร่ครับ แสดงว่าโชกุนเป็น5ส่วนเท่าไหร่ครับ5/9กิโลกรัมถูกไหมครับ และทีนี้โจทย์บอกอะไรมาอีกครับ ซึ่งเป็นส้มโชกุน5/9 5/9มันคือเท่าไหร่นะ5/9มันคือ45ใช่ไหมครับ45 kg เขาบอกว่าแม่ค้าซื้อส้มมาทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเขาให้หาทั้งหมดเลย ใช่ไหมครับ ก็คือเขาให้หาตัวนี้ เขาให้หาทั้งหมด ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ เขาให้หาทั้งหมดก็คือตัวนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นเราแบ่งนี่เลยครับเรารู้แค่นี้เราแบ่งนี่เลยแบ่งเป็นกี่ส่วนครับ แบ่งเป็น5ส่วนตึบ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  หาแค่1ส่วนครับ5ส่วนใช่ไหม5ส่วนเท่ากับเท่าไหร่ครับ โจทย์บอกมา5ส่วนมันเท่ากับ45 kg นะครับเพราะฉะนั้น1ส่วนนะครับ มันจะเท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือเอา45หารด้วย5เท่ากับ9กิโลกรัมนั่นเองนะครับแสดงว่า1ส่วนนี้ก็คือ9 9 9 9 9 5ส่วนแสดงว่า4ส่วน ส่วนละเท่าไหร่ครับ9 9 9 9ถ้ามันน้อยๆก็จะเขียนได้นะครับ ส่วนละ9 9 9 9นั่นเอง4ส่วนนะครับ4ส่วนคูณด้วยเท่าไหร่ครับคูณด้วย9จึงเท่ากับเท่าไหร่ครับ36 kg นั่นเองครับ เป็นคำตอบยังครับยังครับ โจทย์ถามว่าอะไรครับ โจทย์ถามว่าทั้งหมดแสดงว่าต้องเอาของ เอาอะไรครับสายน้ำผึ้งใช่ไหมครับบวกกับอะไรครับโชกุนสายน้ำผึ้ง เท่าไหร่ครับ สายน้ำผึ้งนี่ไงเราหามาแล้ว สายน้ำผึ้งเท่ากับเท่าไหร่ครับ36นั่นเองถูกไหม สายน้ำผึ้ง36บวกด้วยโชกุนโจทย์บอกมาเท่าไหร่ครับ45ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ6บวก5เป็น11ทด1 4บวก3เป็น3บวก4เป็น7ทด1เป็น81กิโลกรัมนั่นเองนะครับเป็นคำตอบ ทันนะครับข้อต่อไป ข้อที่6ครับ ช่วงปิดภาคเรียน ใบบัวต้องทำโจทย์คณิตศาสตร์โดยทำเสร็จไปแล้ว8/15ของจำนวนข้อทั้งหมดยังเหลืออีก56ข้อใบบัวทำคณิตศาสตร์เสร็จแล้วกี่ข้อ แสดงว่า เส้นของมันก็คือจำนวนข้อ ทั้งหมด เท่ากับไม่รู้กี่ข้อใช่ไหมครับ ทั้งหมดไม่รู้กี่ข้อแต่ที่แน่ๆแต่ที่แน่ๆ คืออันนี้เสร็จ อันนี้ไม่เสร็จ พี่ใช้คำว่ามสนะครับไม่เสร็จ เสร็จไปแล้วเท่าไหร่ครับโดยทำเสร็จไปแล้ว8/15แสดงว่าทำยังไม่เสร็จเท่าไหร่ครับ แสดงว่าทำยังไม่เสร็จเท่าไหร่ครับไม่เสร็จ7/15นั่นเอง แล้ว ยังไงต่อครับแบ่งเลยครับ7 <coughs> ยังไม่เสร็จอีกเท่าไหร่ครับ56ข้อนี่อันนี้ไม่เสร็จนะครับไม่เสร็จเท่าไหร่ครับ56ข้อ โจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถามว่า ใบบัวทำโจทย์เสร็จไปแล้วกี่ข้อแสดงว่าตัวนี้ทำเสร็จไปแล้วนั่นเองกี่ข้อโจทย์ให้หาอันนี้นะครับอ่ะเหมือนเดิมครับ เราทำส่วนหนึ่งก่อน เท่าไหร่ครับ1ส่วนหา1ส่วนก่อนเลย เขาบอกว่า7ส่วนใช่ไหมครับ7ส่วน7ส่วนนะครับ7ส่วนเท่ากับกี่ข้อครับ56ข้อ เพราะฉะนั้น1ส่วน จะเท่ากับกี่ข้อครับ56หารด้วย7เท่ากับ8ข้อ แสดงว่าอันนี้8ข้อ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 8 2 3 4 5 6 7อ่ะ8ข้อ8 7 56นะครับ8ข้ออันนี้ก็8ข้อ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 นั่นเองนะครับแสดงว่าอันที่เสร็จไปแล้วมีกี่ส่วนนะครับ เสร็จแล้วมี8ส่วนครับ คูณด้วย1ส่วนเท่าไหร่ครับ1ส่วนคือ8ข้อ ฉะนั้น ข้อที่ใบบัวทำเสร็จไปแล้วจึงจะเป็นเท่าไหร่ครับ8คูณ8ได้64ข้อนั่นเองครับเป็นคำตอบ ไม่ยากเลยนะครับน้อง แบ่งให้เป็นส่วนๆนะครับดูภาพไม่ออกนะครับ แบ่งให้เป็นส่วนๆดูภาพไม่ออก ใครไม่ทันแคปไว้นะครับ โอเค เป็นเรื่องต่อไปแล้วนะครับแต่ยังอยู่ในโจทย์ปัญหาของเศษส่วนอยู่เหมือนเดิมนะครับ เขาบอกว่า ลุงนัทปลูกทุเรียนเงาะและมังคุด เป็นทุเรียน3ส่วน8เป็น ของจำนวนผลไม้ที่ปลูกเป็นเงาะ1ส่วน3ของผลไม้ที่ปลูกและที่เหลือเป็นมังคุด42ต้นลุงนัทปลูกผลไม้ทั้งหมดกี่ต้น ก็เหมือนกับ แพทเทิร์นนี้นะ เพียงแต่ว่ามันมี3อัน มันมี3แพทมันมี3ไอ้นี่ครับมันมี3อย่างแค่นั้นเอง มีทุเรียน นี่ทุเรียนนะครับ3ส่วน8เงาะเท่าไหร่ครับเงาะ1ส่วน3แล้วก็ อะไรครับมังคุดเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่ารู้แต่ว่ามังคุดเป็นกี่ต้นนะ42ต้นนั่นเองใช่ครับ มังคุด42ต้น หาได้ยังไงครับ ก็เหมือนเดิมครับ หาได้ยังไงเอ่ย หามาก่อนว่า 1 ส่วน มันเท่าไหร่ แต่ปัญหามันจะเกิดและเห็นไหม ปัญหามันเกิดตรงไหนครับ อันนี้ต้นนะ ปัญหามันเกิดตรงไหนครับ ปัญหามันเกิดตรงที่มันมีคอรนอไม่เท่ากัน เอ้ยมันมีตัวส่วนไม่เท่ากัน เราจะแบ่งกันยังไงถูกป่ะ น้องเรียนเรื่องหาคอรนอมาแล้วใช่ไหม จะทำให้มันส่วนมันเท่ากันทำยังไง นี่ไง หาคอรนอเลย8คูณ3ได้เท่าไหร่ คอรนอของมันคือ 24 นะครับ เพราะฉะนั้น3ส่วน8พี่เปลี่ยนใหม่เป็นเท่าไหร่นะ คูณด้วย3ส่วน3ได้เท่ากับตัวใหม่คือ9ส่วน24 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ทำให้เป็นส่วน 24 ก็คือคูณได้8ส่วน8ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้8ส่วน24 นะครับ ทั้งหมด ของตรงนี้นับเป็น 1 หา มังคุดได้ยังครับ หามังคุดได้ยังครับ หาคุดได้ยัง หาได้แล้ว เอาอะไรครับ เอา 1 ไปลบ9ส่วน24 ไปลบ8ส่วน24 นั่นเองครับ ได้มังคุด เท่ากับเท่าไหร่ครับ อันนี้คือ 24 ส่วน 24 นะครับ 1 เราไม่เอาละ เท่ากับ 24 ส่วน 24 24 ลบ 9 เหลือเท่าไหร่ครับ 1 ไม่เอาแล้วนะครับ เท่ากับพี่แปลง 1 ให้เป็น 24 ส่วน 24 นะครับ 24 ลบ 9 เหลือเท่าไหร่ครับ 15 ถูกไหม 15 ลบอีก 8 เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 8 เหลืออีก 7 ส่วน 24 นั่นเองนะครับ แสดงว่ามังคุดเท่าไหร่ มังคุด 7 ส่วน 24 นั่นเองครับ แล้วยังไงต่อ <coughs> แบ่งส่วนออกเป็นเท่าไหร่ครับ 24 ส่วนใช่ไหม เขาบอกว่า กี่ส่วนนะ 7 ส่วนนะครับ เขาบอกว่า 7 ส่วน มันเท่ากับต้นไม้กี่ต้น 42 ต้นใช่ไหม คิดเหมือนอันที่แล้วเลย 7 ส่วนเท่ากับ 7 ส่วนเท่ากับ ผลเท่ากับต้นไม้ 42 ต้น เพราะฉะนั้น 1 ส่วนนะครับ 1 ส่วน เท่ากับ 42 หารด้วย 7 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 6 ต้นนั่นเอง ใช่ไหมครับ6ต้นแล้วยังไงต่อครับ แล้วเขาให้หาอะไรเขาให้หา ลุงนัดปลูกไม้ผลทั้งหมดกี่ต้นทั้งหมดกี่ต้นครับ ทั้งหมดกี่ต้นนี่ไง24ต้นหรือจะเอาเนี่ยหรือจะเอา9บวก8ใช่ไหม9บวก8บวก7ก็คือ24นั่นเองครับ24ต้นเพราะฉะนั้น24ส่วน คูณด้วย1ส่วนเท่ากับกี่ต้น6ต้น ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 6คูณ4ได้24ใส่4ทด2 6 2 12ตัวที่2เป็น14สรุปตอบ144ต้นนะครับเป็นคำตอบ <coughs> นะครับวิธีการแก้โจทย์ปัญหานะครับ อ่ะ ยังพอมีเวลาเหลืออยู่ นะครับ ไป อีกสักข้อหนึ่ง เขาบอกในแต่ละเดือนวิมลให้เงินแม่1/6ของเงินเดือน ฝากธนาคาร3/10ของเงินเดือนเหลือเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว 11,200 บาทวิมลได้เงินเดือนเท่าไหร่ อ่ะนี่คือเงินเดือนของวิมล เงินเดือน เท่าไหร่ไม่รู้บาทแต่ที่แน่ๆเขาแบ่งเป็น3ส่วนถูกไหม เขาแบ่งเป็น3ส่วน แบ่งเป็นอะไรบ้างครับแบ่งเป็นให้แม่ แบ่งเป็นให้แม่1/6นะครับ ฝากธนาคาร ฝากเท่าไหร่ครับ3/10นะครับแล้วก็ใช้ จ่ายเองนะครับใช้จ่ายไม่รู้เท่าไหร่ ใช่ไหมแต่ที่แน่ๆใช้จ่ายคือ เขาบอกมา 11,200 บาทนะครับ โอเคเขาบอกมาแค่นี้แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องหาอัตราส่วนตรงนี้ก่อนเนาะ เราต้องหาอัตราส่วนตรงนี้ก่อนว่าใช้จ่ายคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ เศษส่วนตัวนี้ส่วน6ตัวนี้ส่วน10หาคอรนอของมันคือเท่าไหร่ครับ คอรนอของมันคือ30นะครับ คอรนอของมันคือ30นะครับใครไม่เป็นไปฝึกหานะครับ คอรนอของมันคือ30 1/6ทำให้เป็นส่วน30คูณ5ส่วน5ได้เท่ากับ5ส่วน30อันนี้3ส่วน10คูณ3ส่วน3ขอเขียนใหม่3ส่วน10 3ส่วน10นะครับ <coughs> คูณด้วย3ส่วน3ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ9ส่วน30แสดงว่า ทั้งหมดเลย เราให้ทั้งหมดเป็น1ใช่ไหมครับ เราให้ทั้งหมดเป็น1นี่เราให้ทั้งหมดเป็น1ใช่ไหมครับ1ลบด้วยเท่าไหร่ครับ5ส่วน30ลบด้วยเท่าไหร่ครับ9ส่วน30 1พี่แปลงให้เป็นเท่าไหร่ครับ9ส่วน30นะครับ แล้วก็1พี่แปลงให้เป็นอะไรครับ1พี่แปลงให้เป็น30ส่วน30นั่นเองนะครับ ได้ส่วนที่ใช้ยังครับส่วนที่ใช้คือ30ลบ5เหลือ25 25ลบ9เหลือ16ใช่ไหม16ส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วน30นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ น้องก็เอาตรงนี้ไปเติมตรงนู้นเลยนะครับ ได้16ส่วน30นะครับใช้ไป16ส่วน30อ่ะดูตรงนี้16ส่วนนะครับติด แบ่งเป็น16ส่วนนะครับ เราจะหาแค่1ส่วนนะ16ส่วน16ส่วนเท่ากับจำนวนเงิน 11,200 บาท เราจะหาแค่1ส่วน จะเท่ากับเท่าไหร่ครับก็เอา 11,200 หาร 6 เท่ากับ616เหลือเศษ11ลบ6เหลือ5 6 6 8 48 52ลบ48เหลือเศษ4นะครับ6 7 4 2 6 6 36ไม่ใช่ละเอาใหม่ <coughs> นี่ไง16ก็เอา1ก็เอานี่ไงเอาไปหารตัวนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่หาร6นะครับหาร16ก็เอา 11,200 หน้าถัดไปดีกว่า 11,200 หารด้วย16 16 6 6 6 3 6 6 3 6 1 6ตัวที่3เป็น96ไม่ได้ต้อง7 7 7 6 42 ใส่2ทด4 7 1 7บวก4เป็น11พอดีเลย ลบกันเหลือ0แล้วก็16หาร0ได้0 16หาร0ได้0ได้700นั่นเองครับ พอดีเป๊ะ เท่ากับ700แสดงว่า1ส่วนเท่ากับ700บาทนะครับ แล้วทีนี้เขาให้หาอะไรต่อครับ เขาให้หาว่า เขาให้หาอะไรครับวิมลได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ วิมลได้รับเงินเดือนเท่าไหร่แสดงว่าเงินเดือนของวิมลกี่ส่วน5บวก9เป็น14 14บวก16เป็น เงินเดือนของวิมลคือ30ส่วนนั่นเองนะครับ30ส่วนส่วนละ700 30ส่วนส่วนละ700เพราะฉะนั้นจึงเท่ากับ7คูณ3ได้21 0กี่ตัว0 1 0 2รวมกันเป็น0 3ตัวก็คือ0 3ตัว หน่วยเป็นบาท เป็นคำตอบนั่นเองครับ 21,000 บาทแสดงว่าเงินเดือนของวิมล มีจำนวน 21,000 บาทนั่นเองครับ โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า 4 ข้อแบบฝึกหัดนะครับมาเจอกัน ชาวสวนเก็บทุเรียนนะครับ เจอกันนะครับคลิปหน้านะครับ4ข้อสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ